ว้าว วันนี้นะคะ เสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะ แทงยอดออกมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ด้วยดินปลูกสูตรนี้เลยค่ะ ใบสวยมาก โตเร็วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ปุ้ยจะมาพาทุกท่านนะคะ มาดูวิธีการปรุงดินนะคะ ให้กับเสน่ห์จันทร์โกเมนค่ะ สำหรับท่านเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะคะ ท่านไหนยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการใช้วัสดุในการปลูกกันนะคะ ว่าดินมีอะไรบ้างค่ะ อันนี้ก็เป็นดินที่ปุ้ยปรุงไว้แล้วนะคะ เหมือนที่เคยคุยกันไว้เนาะว่าในในส่วนของดินนะคะ เราก็จะไม่ให้เขาเรียกว่า เอ่อ ไม่ให้เขาไอ้นี่เกินไปเนาะ ไม่ให้เขาแบบ เอ่อ ดูดน้ำซึม เอ่อ เรียกว่าเก็บน้ำมากเกินไป เพราะว่า เอ่อ เสน่ห์จันทร์เนี่ยก็เป็นพืชในชุ ในโซนเอเชียของเรานะคะ ชอบความชื้นแต่ไม่ชอบความแฉะนะคะ ดังนั้นก็เพื่อนๆก็ลอง เดี๋ยวลอง ลองดูสูตรเนาะ สูตรใครก็สูตรใครนะคะ แต่ว่าอันนี้ปุ้ยก็เอามาแนะนำค่ะ นี่ก็เป็นในส่วนของการใช้การ เอ่อ ลงมือทำนะคะ ไม่ว่าใครก็ตามเนาะ เราจะไปดูข้อมูลอะไรที่ไหนเนาะ ก็ถือว่าเป็นความรู้ แต่ว่าการลงมือทำเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ ไปดูกันเลยจ้า ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ปุ้ยก็จะมาพามาดู อันนี้ก็คือดินนะคะ ดินอาจจะเป็นดินที่บ้านของเราก็ได้ ถ้าเขามีแร่ธาตุนะคะ เรียกว่าบาง บางบ้าน อย่างบ้านปุ้ยเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยก็คือเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะคะ ก็จะมีขี้วัวขี้ควายเนี่ยเยอะนะคะ ก็ อ่า มันก็จะเป็นดินดีนะคะ ดินที่เรียกว่าสมบูรณ์นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนที่อยู่ เอ่อ คอนโดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ อยู่ในเมืองนะคะ ก็สามารถซื้อพวก เอ่อ ดินใบมะขาม ดินใบก้ามปูที่เขาทำขายกันได้นะคะ เพราะว่ามันก็จะมีแร่ธาตุเรียกว่าเยอะสำหรับต้นไม้ค่ะ นะคะ อันอย่างแรกเลย คราวนี้เรามาดูต่อค่ะ นี่ก็ดินเหมือนกันนะคะ นี่ แต่ว่าดินเนี้ยคือดินฮิวมัสค่ะ ดินฮิวมัสเนี่ยอยากรู้ว่ามันคืออะไรเนาะ จริงๆปุ้ยก็ไม่ค่อย ไม่ ไม่เคยใช้เนาะ แต่ว่าปุ้ยว่า เอ่อ จะ คือถ้าสารอาหารที่เยอะๆ ก็คือดินฮิวมัสเนี่ยเป็นดินที่เขาเนี่ย เอ่อ ไป ไปตรงจุดเขาทำการแบบว่าบ่มดินนะคะ เรียก เรียกว่า เอ่อ มีการทับถมของพืชของ เอ่อ สัตว์หรืออะไรอย่างเงี้ย ใบไม้ต่างๆ แล้วเขาก็เอามาทำขายเรานี่แหละค่ะ ถ้าดินฮิวมัสเนี่ย เอ่อ ปุ้ยซื้อมาเป็น ซื้อมาเป็น เอ่อ เป็นถุงปุ๋ยนะคะ ถุงใหญ่ ถุงหนึ่งก็อยู่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทขึ้นไปนะคะ เพื่อนๆ ก็เพื่อนๆจะไปซื้อแยกก็ได้ แยกก็น่าจะอยู่ประมาณถุงหนึ่งก็ เอ่อ น่าจะไม่เกิน สามสิบสี่สิบ บาทนะคะ น่าจะมีนะคะ อันนี้ก็คือดินฮิวมัส ซึ่งมันมีประโยชน์อะไร ดินฮิวมัสเป็น เป็นดินที่มีสาร เอ่อ เยอะ สารอาหารเยอะสำหรับ สำหรับ เอ่อ เนี่ยค่ะ ต้นไม้ของเรานะ เรียกว่าใช้ได้กับต้นไม้ทุกชนิดค่ะ อ่า เดี๋ยวย้อนกลับมาที่ พวกดินนี้เนาะ ถ้า ถ้า ถ้าเพื่อนๆซื้อดิน พวกดินใบก้ามปู ดินปลูกนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดถุงร้อย เก้าถุงร้อย สิบถุงร้อย สิบเอ็ดถุงร้อย แล้วแต่นะคะว่า เอ่อ จะเป็นแบบไหนนะคะ ก็เลือกซื้อกันได้เลยนะคะ อยู่ที่ แปดถุงร้อย เก้าถุงร้อย สิบ สิบเอ็ดถุงร้อย นะ แล้วก็มาต่อกันค่ะ ที่นี่เลย นี่คือ ตัวนี้ก็คือตัวที่เป็น ผง เรียกว่าขุยมะพร้าวนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้ก็คือมันจะเป็น ผงแบบนี้นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ เพื่อนๆเอามาไว้ผสมในดินนะคะ อาจจะกรองก็ได้นะคะ อาจจะแบบใช้กรองก็ได้ แต่ว่าอันนี้ปุ้ยก็จะผสมลงไปเลย คือตัวนี้จะมี เอ่อ เรียกว่าเขาสามารถช่วยในเรื่องของการอุ้มน้ำค่ะ แต่ว่า เอ่อ เสน่ห์จันทร์ของเราไม่ต้องการน้ำเยอะมากนะคะ ไม่ต้องการความแฉะ ดังนั้นเพื่อนเราจะไม่ใส่ตัวนี้เยอะเกินไป เดี๋ยวปุ้ยจะบอกสูตรอีกทีหนึ่งนะคะ ที่ปุ้ยปรุงนะคะ ต่อนะคะ อ่า นี่เลย อันนี้รู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว ตัวนี้ก็คือ ตัวนี้ก็คือกาบมะพร้าวนั่นเองค่ะ กาบมะพร้าวสับค่ะ เอาไว้รอง เอ่อ รองพื้นกระถางนะคะ เพื่อที่จะใช้ในการปลูกนะคะ ก็เพื่อไม่ให้ดินมัน เอ่อ เรียกว่าดินมันหล่นลงไปเนาะ มันจะมี เอ่อ ร่องนะคะของกระถางค่ะ แล้วก็ช่วยในการอุ้มน้ำเวลาที่รากไม้เนี่ยเขาดูดซึมน้ำก็จะได้ดีเลยค่ะเพื่อนๆ ต่อนะคะ มาต่อกัน นี่เห็นไหมอะไรเอ่ย จริงๆถ้าใครเมื่อก่อนเนาะปุ้ยอยู่บ้านแถวบ้านปุ้ยนี่อยู่ใกล้โรง มีโรงสีนะคะ ทิ้งๆขว้างๆนะ ไม่ได้มีความอันนี้เลย แต่ว่าอันนี้ใช้ได้นะคะ ใช้กับใช้รองก้นกระถางได้ หรือว่าผสมก็ได้นะคะ อ่า นี่ก็เป็นแกลบดิบค่ะ แล้วก็มาคู่กันเลยค่ะ อ้อ ลืม กาบมะพร้าวสับสามารถซื้อได้นะคะ ถ้าที่บ้านเราไม่ได้ขูดมะพร้าวเองนะ ก็ซื้อได้อยู่ที่ เอ่อ เอ่อ หนึ่งถุงปุ๋ยนะคะ สี่สิบ บาท ถึงหก เอ้ย หนึ่งถุงปุ๋ยขอโทษ หนึ่งถุงปุ๋ยเนี่ย หกสิบ บาท ถึง เจ็ดสิบ บาทนะคะ ถุงไซส์ใหญ่เนาะ แล้วก็เราก็มาดูนะคะ แกลบดิบนะคะ แกลบดิบเนี่ย ก็ปุ้ยก็ซื้อเป็น เป็นแบบอันนี้เหมือนกันนะคะ ก็อยู่ที่ถุงปุ๋ยละ สี่สิบ บาท แล้วก็มีแกลบดำ แกลบดำก็ถุงปุ๋ยละ สี่สิบถึงหกสิบ บาทเช่นเดียวกัน แกลบดิบกับแกลบดำใช้ยังไงนะคะ ก็เอาไปผสมในดินได้ หรือว่าเอาไปรองก้นได้นะคะ ส่วนแกลบดำเนี่ยผสมเพื่อให้เกิด เอ่อ มีธาตุอาหารนะคะ สามารถใช้ได้นะคะในดินนะคะเพื่อนๆ อ่า ต่อ ต่อนะยังไม่หมดนะ อันนี้คือแนะนำก่อนนะว่ามีดินแบบไหนชนิดไหนบ้าง ตัวนี้ดินภูเขาไฟค่ะ ที่เขาพูดกันเยอะๆว่า เอ้ย ต้องผสม ยามีดินภูเขาไฟอะไรอย่างเงี้ย ใครไม่เคยใช้ ก็มันมีตั้งแต่เบอร์ศูนย์ เบอร์ เบอร์ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หรืออะไรเงี้ย แล้วเบอร์ศูนย์คือเล็กสุดนะคะ แล้วก็เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง น่าจะประมาณนี้นะ ถ้าปุ้ยจะไม่ถึงเบอร์สี่ นะคะ แต่ปุ้ยเลือกอันนี้คือเบอร์ เบอร์ศูนย์นะคะ ปุ้ยซื้อเบอร์ศูนย์มานะ ก็ตัวนี้ดินภูเขาไฟ อยู่ที่ เอ่อ ประมาณน่าจะ สี่ร้อย ห้าสิบ บาทนะคะ เป็นถุงปุ๋ยนะคะ ถุงปุ๋ยหนึ่ง ก็เอาไปทำอะไร ไอ้ดินภูเขาไฟเนี้ยก็คือเอาไว้สำหรับ เอ่อ ผสมใน ใน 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 ในเนี้ย ในต้นไม้ เอ่อ ในดินปรุงต้นไม้เรานี่แหละ ดินปลูกต้นไม้เพื่อที่จะให้มันโปร่งขึ้นนะ อันนี้ก็ ลองเลือกใช้ดูนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ อันนี้ นี่อะไร ปุ้ยใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนค่ะ สำหรับ เอ่อ ใครที่ ที่ไม่แบบว่า เอ่อ ไม่สะดวกในการมี ไม่มีปุ๋ยคอกอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เลี้ยงวัว หรืออะไรประมาณนี้นะ คือไม่มีอ่ะ ก็แนะนำใช้ตัวนี้ได้นะคะ เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ ซึ่งปุ๋ยมูลไส้เดือนเนี่ย คือเรียกว่าสรรพคุณดีมาก คือเขาก็จะเลี้ยงไส้เดือนใน ใน เอ่อ มูล มูล มูลวัว มูลควายอะค่ะ เขาก็จะมีแบบ มันก็จะมีแร่ธาตุที่ดีมากนะคะ อ่ะ โอเค ไปต่อเลยนะ นี่ก็ อีกชนิดหนึ่งค่ะ นี่คือ เพอร์ไลท์นะคะ ที่หลายๆคนบอกว่า เอ๊ะ เขาใช้ ที่เขาบอกว่าใช้เพอร์ไลท์ มี เอ่อ เพอร์ไลท์เนี่ย เพอร์ไลท์หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เพอร์ไลท์ก็คือเป็น เอ่อ เขาบอกว่าเป็นซอก เรียกว่าเวลาที่ เอ่อ มันเหมือนฟองอากาศของดินภูเขาไฟประมาณนี้นะคะ เขาก็จะได้ พอเขาแข็งตัวก็จะได้แบบนี้มา ซึ่งเขาจะมีทั้งสารอาหาร แล้วก็มีความแห้งนะคะ มีความแห้ง ก็จะไม่ทำร้ายรากนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวเพอร์ไลท์โดยส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะเอาไว้ใช้ เอ่อ ในกรณีที่เราอนุบาล อนุบาลพวกราก เอ่อ อะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ โอเคนะคะ ครบแล้วเดี๋ยวเราไปดูการ เอ่อ ผสมเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวปุ้ยพาผสม เนื่องจากว่าเสน่ห์จันทร์เนาะ เสน่ห์จันทร์เนี่ยเรามาคุยกันก่อน เสน่ห์จันทร์วันนี้ก็ยังเป็นแดงโกเมนนะ ปุ้ย ปุ้ยพาดูของ ของแดงโกเมนนะคะ ซึ่งวันนี้ปุ้ยจะบอกว่าเขาแตกเกาะเร็วมากนะคะ แตกเร็วมากนะคะ ก็ ที่ปุ้ย เอ่อ ปุ้ยใช้ก็คือจะเป็นเนี่ยค่ะ เหล่านี้เนาะ แต่ว่าปุ้ยจะบอกว่า จะ เดี๋ยวจะบอกว่าเราใช้อะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือใช้ดินนะคะ ซึ่งดินเนี่ยใช้อัตราอยู่ที่ดิน ดินก็เป็นดินธรรมดา คือเป็นดิน ดิน ดินใบก้ามปู หรือดินใบมะขาม หรืออะไรก็ได้ค่ะ เพื่อนๆก็อันเนี้ยดินใช้สามส่วนนะคะ ปุ้ยใช้สามนะ อ่า ดินสามนะ ก็สามเสร็จแล้วก็ใช้ กาบมะพร้าว อันนี้ค่ะ ขุยมะพร้าว อ่ะ ขุยมะพร้าวใช้อยู่ที่หนึ่งส่วนนะคะ หนึ่งส่วน แล้วก็ฮิวมัสปุ้ยใส่เข้าไปหนึ่งส่วนค่ะ ฮิวมัสหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ อ่า ปุ๋ยมูลไส้เดือนอีกหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็ปุ้ยใช้แกลบดำค่ะ อีกหนึ่งส่วน แกลบดิบจะใช้ในการรองนะคะ รองกระถาง ตัวนี้ก็ใช้ในการรองกระถางที่เป็น เป็น อ่า นิสับนะคะ รองกระถาง แล้วก็จะใช้นี่ค่ะ ดินภูเขาไฟหนึ่งส่วน แล้วก็เพอร์ไลท์หนึ่งส่วน อันนี้เป็นสูตรที่ปุ้ยใช้นะคะ แต่ว่าถามว่าต้องใช้หมดทุกอันไหม ไม่มีอันนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีเพอร์ไลท์ไม่เป็นไร ไม่มี ไม่มีแกลบดิบ ไม่มีแกลบดำก็ไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถใช้เพื่อนอาจจะใช้แค่ แค่ แค่นี้ก็ได้นะคะ นะ ก็อันนี้ก็เป็นสูตรที่ปุ้ยใช้ เดี๋ยวปุ้ยมาผสมให้ดูกันค่ะ อ่า ก่อนอื่นเราก็อันนี้ปุ้ยอันนี้ไว้แล้วนะคะ ก็ใช้ดินลงไปก่อนนะคะ ผสมไปก่อน คือปกติก็ใช้ ใช้ถังนะ อันนี้เป็นหัวนะทุกคน ใช้ถังนะคะ ก็ถังเขาก็จะ จริงๆเขา เขาไม่นี่หรอก คือ ปุ้ยก็แบบ ถ้าปกติปุ้ยจะใช้ถัง อันนี้ปุ้ยก็จะใช้ดิน อ่า ดินใบ ดินใบก้ามปู หรือไม่ก็ดินที่บ้านเราก็ได้ค่ะ ก็ทำให้เขาละเอียดนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วปุ้ยจะใส่อันนี้ไปหนึ่งส่วนนะคะ เพื่อนๆก็กะเอาเนาะ แต่ แต่ว่าจริงๆคือมันตวงได้นะ เวลาที่เราผสมอะ ใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนค่ะ หนึ่งส่วนนะคะ ปุ้ยก็ใส่เข้าไป ปุ๋ยมูลไส้เดือนหนึ่งส่วน อันนี้ใช้ฮิวมัสเหมือนกันหนึ่งส่วน หนึ่งส่วน ก็อันนี้เป็นการลงมือทำเองนะคะ คือไม่ได้มีสูตรว่าแบบ เออ การวิจัยอะไรจากที่ไหนนะคะ ก็เพื่อนๆท่านไหนคิดว่ามีประโยชน์ก็นำไปใช้เนาะ หรือว่าถ้ามีคำแนะนำอะไรปุ้ยก็ยินดีนะคะ เพราะว่าบางต้นเราก็ เราก็ต้องดูเนาะว่าเรา เราปรุงดินแล้วมันยังไง เราก็ดูต้นไม้เราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ดินฮิวมัสเราใส่ไปแล้วนะคะ ดินฮิวมัสก็เป็นดินที่สมบูรณ์มากนะคะ แล้วก็มาต่อที่นี่ค่ะ ดินภูเขาไฟ เพื่อนๆผสมไปหนึ่งส่วนนะคะ หนึ่งต่อ คือดิน ดินปุ้ยใช้เยอะสุดนะ แต่ว่าอันนี้คือด้วยความที่ อ่า อันนี้ก็จะมีดินภูเขาไฟ ซึ่งทำให้เขาโปร่งเนาะ เห็นไหม พอเราใส่เข้าไปค่ะ มันก็จะมีชั้น เรียกว่าช่องอะค่ะ ช่องว่างนะคะ เวลาเราใส่ เรา อ่า ปลูกลงไปนะคะ เราปลูกลงไป ก็จะมีช่องว่าง หนึ่งส่วน แล้วก็ อ่า เพอร์ไลท์นะคะ เพอร์ไลท์เพื่อใส่หนึ่งส่วนเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้โปร่งเช่นเดียวกันนะคะ เนาะอันนี้ก็แบบนี้นะคะ ผสม แกลบดำไปนิดนึงค่ะ แล้วก็ ผสมแกลบดำไปหนึ่ง ไปนิดนึงนะคะ นี่ก็จะเป็น ดินที่ เราสามารถนำไปปลูกได้ ตอนนี้คือถามว่ามีปุ๋ยไหม มีปุ๋ยหรือยัง มีปุ๋ยแล้วนะคะ เพราะว่าพวกนี้จะมีแบบทั้งดินฮิวมัสนะคะ ฮิวมัสทั้ง อะไรนะ แกลบดำ ทั้งมูลไส้เดือนนี่ก็คือเป็นปุ๋ยที่เรียกว่า ดีสำหรับต้นไม้เลยนะคะ แต่ว่าเราสามารถที่จะใส่เป็นออสโมโคสได้นะคะ ซึ่งเป็นปุ๋ยละลายช้า ซึ่งในร้านร้านทั่วๆไป ร้านร้านต้นไม้เขาก็จะใช้ตัวนี้แหละค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็เพื่อนๆก็เอาไปใช้ได้นะคะ คลิปนี้ก็ยาวนิดนึงเนาะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ดินปลูกเสน่ห์จันทร์โกเมนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ